สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลล์ต้นตาลประจำ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ต้นตาลก็มีรถมือ 2 เข้าใหม่นะคะ อัปเดตสวยๆ ให้คุณลูกค้าได้ชมกันค่ะ เป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2018 ค่ะ ตัวท็อปนะคะ สีขายดีสุดฮิตเลยค่ะ ราคาพิเศษเพียง 507,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์พร้อมเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79 เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ตกแต่งสีดำค่ะ เบาะหนังสีเบจค่ะ สวยมากๆนะคะ เบาะไม่มีช้ำเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นปุ่มพุชสตาร์ทค่ะ ดีไซน์ช่องแอร์มาเป็นแบบใบพัดนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 70,000 กว่าๆเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้า มาพร้อมหน้าจอวิทยุนะคะ MP3 AUX และช่องเสียบ USB ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะคะ มีช่องวางแก้วนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหน้านะคะ2ช่องค่ะแล้วก็มีที่วางแขนพร้อมช่องใส่ของด้านหน้านะคะ เรามาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆค่ะ เบาะด้านหลังก็ใหม่เอี่ยมมากๆนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีช่องเสียบชาร์จ USB ให้2ช่องด้วยค่ะ
ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็สามารถสั่งการเปิดได้ด้วยระบบกุญแจค่ะ กว้างมากๆนะคะ สามารถจุของได้เยอะเลยทีเดียว
และที่สำคัญนะคะ ภายนอกสวยแล้วเครื่องยนต์ก็ต้องสวยเนียบด้วยค่ะ รถที่โชว์รูมของเรานะคะ ผ่านการตรวจสอบมาตรฐาน 210 จุด ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ และหากคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจ Toyota Altis คันนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมรถจริงได้ที่โชว์รูมของเรา Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่หลังโลตัสมอเส้นช่องเขาค่ะ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเลยนะคะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะพามาชมรถรุ่นไหนกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ